มาต่อคลิปสองกันนะคะ คุณสมบัติของยาสีฟันที่ดีนะคะ ที่เรียนมาจากคุณหมอเมื่อคืนนะคะ ก็คือ ต้องมีฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ฟลูออไรด์คืออะไรคะ คือสารป้องกันฟันผุนะคะ ในยาสีฟัน ควรมีปริมาณฟลูออไรด์ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ขึ้นไปนะคะ และที่สำคัญเนาะ ยาสีฟันตัวนี้นะคะ มีฟลูออไรด์มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะทำไมเขาไม่ได้ใส่กันเยอะขนาดนี้ เพราะว่าราคาของฟลูออไรด์แพงมากๆเลยนะคะอ่าอย่างไรก็ตามฟลูออไรด์ก็มีข้อควรระวังใช้ในในเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบนะ มิฉะนั้นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นฟันตกกระในเด็กนะคะ ดังนั้น ซึ่งเป็นความผิดปกติของผิวฟันนะคะ เวลาที่เขาได้รับฟลูออไรด์มากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ควรใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ ที่จะไม่เป็นอันตรายต่อเขาเรียกผิวเคลือบฟันของเด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ ยาสีฟันแบบขุ่น แบบขุ่นกับแบบใสนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ ต่างกันอย่างไร ยาสีฟันแบบขุ่นก็คือยาสีฟันทั่วๆไปที่เราเห็นเนาะ ที่ไม่ใสนะคะ ที่เราใช้กันมาตลอดชีวิตเลยนะคะ แต่จริงๆมีเปลี่ยนมาใช้ยาสีฟันที่เป็นแบบใสมานานแล้วนะคะ ตอนแรกก็เป็นของเกาหลี และตอนนี้มีผลิตในไทยแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ยาสีฟันแบบใส การทำให้ยาสีฟันเป็นเจลใสนะคะ มันจะมีต้นทุนในการผลิตสูงกว่านะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเจลเหล่านี้นะคะ จะซอกซอนเข้าสู่ซอกฟันได้ดีกว่ายาสีฟันแบบขุ่นนะคะ จึงป้องกันฟันผุได้ดีกว่าเห็นไหม เห็นข้อดีหรือยังนะคะ เห็นข้อดีหรือยังอ่าและทีนี้เราก็มาพูดถึงยาสีฟันบูมนะคะ Nutrition Toothpaste เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Nutrition หมายถึงสารอาหารตามธรรมชาตินะคะ เมื่อใช้ทานเข้าไปจะช่วยดูแลฟื้นฟูร่างกาย เมื่อมาอยู่ในยาสีฟันก็หมายถึงสารอาหารที่ช่วยดูแลฟื้นฟูสุขภาพช่องฟันและปากนะคะ ทุกตัวไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเรานะคะ โอ้โห ดีขนาดนี้เลยนะคะอ่า สิบนะคะ อันนี้คือคำถามที่ถามกันเยอะเลยนะคะว่าในผู้ที่ไม่มีฟันหรือใช้ฟันปลอมนะคะ จะใช้ยาสีฟันได้หรือไม่นะคะ สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ เพราะว่าในกรณีที่เราไม่มีฟัน อาจจะใช้แปรงสีฟันขนนุ่มๆนะคะ หรือใช้ผ้าบางๆ เช็ดถูบริเวณเหงือกและฟันและลิ้นให้สะอาดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสาเหตุของกลิ่นปากนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะมาจากนะคะเขาเรียกว่าที่ฟันที่ที่ลิ้นของเราเลยนะคะ ที่ลิ้นเลยนะคะ เพราะว่าจะลิ้นตรงลิ้นนะบางทีก็จะมีคราบอะไรติดอยู่เยอะเลย บางคนแปรงฟันแล้วอาจจะไม่ได้แปรงลิ้นนะคะ ดังนั้นเนาะตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ